มื้อนี้คนชอบปลูกพามาเบิ่งน้อยนาอยู่บนคูคันนาอีกนะคะ พี่น้อง หน่วยงามแล้ว หน่วยใหญ่แล้ว เป็นน้อยนาที่เราปลูกบนคูคันนา ปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กิน เราบ่หาแต่ปลูกหลายนะคะ พี่น้อง เราก็ปลูกไว้ข้างๆคูคันนา อู้ หน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง ดีค่ะ ปีนี้ต่อท่อไว้ก็บ่ได้ออกมาลดจากเทื่อ เพราะว่าปีนี้ฝนมาไวนะคะ ปีนี้ฝนมาไว ก็อาศัยฟ้าฝน เอ้า เริ่มจะแก่แล้วก็มีค่ะพี่น้อง นี่เริ่มจะแก่แล้วก็มี โอ้ นี่แสดงว่าเขาเริ่มจะแก่แล้วนะคะ พี่น้อง นี่อีกหน่วยหนึ่ง อ้าว ไอ้รุ่นที่เขา อันนี้พอเก็บแล้วพี่น้อง นี่ถ้าเขาปิดขวนง่ายๆนี่แสดงว่าเขาแก่แล้ว อ้าว เริ่มแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มจะมีหน่วยแก่ให้เราได้เก็บกินแล้ว บ่ได้ออกมาหลายมื้อ ต้นนี้มีมดแดงพร้อม <laughs> ว้ายพี่น้อง ต้นนี้มีมดแดงพร้อม โอ้ มันเริ่มจะแก่แล้ว โอ้ มีมดแดง มีมดแดง โอ้ ปีนี้ดกคัก ปีนี้ดกคักค่ะพี่น้อง โอ้ น้อยนาเฮาปีนี้มีหลายรุ่น เดี๋ยวคนชอบปลูกจะพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างใน ผักหวานของเฮากะช่วงนี้ก็ปล่อยบ่เก็บ บ่เก็บค่ะ ปล่อยไว้ เว้นระยะ ต้นใหญ่แล้วค่ะ โอ้ย ดกคักพี่น้อง น้อยนาดกมาก อันนี้ต้นผักหวาน สูงท่วมหัวแล้ว นี่ยอดที่เขาเหลือไว้ปีนี้ยาวแล้วนะคะ นี่คือที่เขาเหลือไว้ ที่เขาเหลือไว้บ่กี่เดือนนี้นะคะเขาเว้นระยะ เว้นระยะบ่เก็บบ่กี่เดือน กิ่งยาวแล้วค่ะ นี่ ต้นนี้ก็สูงไว้ใหญ่ไว้ค่ะ นี่กิ่งของปีนี้นะคะ กิ่งของปีนี้ที่เฮาเหลือไว้ โอ้ย ใหญ่ไว้ขนาดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาชมเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาชมข้างในเรื่อยๆ เป็นคู่คะน้านะคะพี่น้องเป็นคู่คะน้าใหญ่ๆบ่ทันได้หว่านข้าวนะคะ แปลงนี้บ่ทันได้หว่านข้าวปลูกน้อยนาปลูกกล้วยปลูกผักหวานผสมผสานกันนะคะ พี่น้อง นี่ เป็นต้นผักหวานที่เฮา ถ่ายคลิปให้เบิ่งบ่อยๆนะคะ เว้นระยะการเก็บผลผลิต ช่วงฤดูฝนเขาก็จะปล่อยให้เขาหาอาหารเลี้ยงเจ้าของให้ใหญ่ก่อนนะคะ พี่น้อง โอ้ปีนี้น้อยหน้าดกค่ะ ปีนี้น้อยหน้าดกดกมากจริงๆ ปีนี้บ่ได้ให้ปุ๋ยนะคะ แต่ว่าดกคักพี่น้อง บ่ได้ให้ปุ๋ยแต่ว่าดกคัก เขาบ่ทันได้หว่านข้าวนะคะนะแปลงนี้เขาบ่ทันได้หว่านข้าว โอ้ยเริ่มรกแล้ว โอ้ยสะอ่อนน้อยหน้าปีนี้ค่ะพี่น้อง ดกมาก ดกจริงๆ เดี๋ยวเขาจะพาเขาไปชมข้างใน เขาจะปลูกกล้วย อยู่ข้างๆ แล้วก็ ผักหวาน นี่เป็นแปลง เป็นแปลงผักหวานอีกแปลงหนึ่งนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเขาจะปลูกบนคูคันนา อันนี้พริกเขาก็ปลูกไว้พอได้กินนะคะ อันนี้ผักหวานที่เขาปลูกใหม่ นี่เป็นผักหวานที่เขาปลูกใหม่ พริกปลูกไว้พอได้เก็บกินนะคะ พี่น้อง นาให้นานามาให้มานาพอได้เก็บไปอยู่ไปกินเก็บไป ตำแจ่ว เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่สวยแล้วสวยแล้ว พริกเขาสวยแล้ว อันนี้ต้นผักหวาน ปลูกข้างต้นแค อันนี้ เขาหมดอายุแล้วให้พ่อบ้านมา จัดการออกเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่ต้นผักหวาน สูงท่วมหัวแล้วเขาจะปลูกข้างๆกันแบบนี้นะคะ พี่น้อง เขาหมดอายุเราก็ตัดออกนี่ แต่ต้นผักหวานเขายังโอเคนะคะ ต้นผักหวานเขายังสูงท่วมหัวแล้ว นี่ ต้นข้างๆก็งาม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกนะคะ อันนี้เขาปลูกใหม่ อันนี้ปลูกใหม่ค่ะ ใส่ น้อยนาเป็นพี่เลี้ยง อันนี้ใส่น้อยนาเป็นพี่เลี้ยงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าต้นผักหวานเฮาใหญ่เฮาจะเอาต้นน้อยนาออก อุ้ย เบิ่งเขาแตกยอดขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง นี่ ปลูกเมื่อเดือนเมษา แตกยอดอย่างงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกเรื่อยๆ ข้างในก็จะเป็นต้นใหญ่ที่เฮาบ่เก็บยอด เฮาเว้นระยะการเก็บยอด อู้ กล้วยสองเครืออันนี้ก็พอตัดแล้วนะคะพี่น้อง นี่กล้วยเฮา พอตัดแล้ว นู่นอีกเครือหนึ่ง ว้าว กล้วยเฮาพอตัดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าพ่อบ้านเพิ่นเอาไปห้าเครือ โอ้ สงสัยจะเป็น อย่าเพิ่นทยอยเอาไปนะคะพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้เอาไปเบิด เพราะว่าเห็นอยู่บ้านห้าเครือ เหลืออยู่นี่หนึ่งสอง ที่พอตัดแล้วมีสองเครือนะคะพี่น้อง ส่วนนู่นจะเป็นต้นผักหวานที่ต้นใหญ่อีกสองต้นนะคะพี่น้อง นู่นอยู่ฝั่งทางนู่น ยังบ่ทันได้หว่านข้าว ฝนตกดี หญ้าก็เริ่มรกอีกแล้ว เริ่มรกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ข้างๆ เพิ่นก็จะปลูกอ้อย อู้ กล้วยของเรา อันนี้กำลังถอดปีใหญ่ๆ โอ้ ดีอยู่ค่ะพี่น้อง กล้วยปีนี้มีแต่เครือใหญ่ๆ นะคะ กล้วยปีนี้มีแต่เครือใหญ่ๆ แต่ว่าของปีที่แล้วมีแต่เครือน้อยๆ อะ บ่ทันได้พอตัดก็เยอะอยู่นะคะพี่น้อง ปลูกไว้เฮาก็ได้ใช้ใบตอง ตองเฮาก็ได้ตัดไปขายเรื่อย เดี๋ยวมื้อนี้มีต้นพริกหลงเหลือ เดี๋ยวคนชอบปลูกจะเก็บไปไว้ตำน้ำพริกนี่ เล็กๆ น้อยๆ คนชอบปลูก หานู่นหานี่มาปลูกอย่างละเล็กละน้อย อันนี้ต้นมะนาว ต้นมะนาวของเฮากะรอดแล้วนะคะเนี่ย รอดแล้ว อีกปีนึงน่าจะได้เก็บผลผลิต นี่ประมาณนี้นะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนา แล้วก็วัดที่คนชอบปลูก ปลูกไว้นะคะ นี่บรรยากาศยามมื้อแลงนะคะ ผู้ใดชอบธรรมชาติแบบนี้ อากาศแบบนี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันนะ